พลเอกประวิตรติดตามงานพัฒนาแหล่งน้ำเมืองสมุทรสงครามและสมุทรสาคร วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช.ลงพื้นที่ตรวจราชการ และติดตามผลการดำเนินโครงการแก้มลิงทุ่งหิน จังหวัดสมุทรสงคราม และโครงการประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตัน จังหวัดสมุทรสาครโดยมีดร.สุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พร้อมด้วย นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทาน ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายอเนก ก้านสังวร ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล นายพงศักดิ์ ฤทธิ์สมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า กรมชลประทานได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแก้มลิงทุ่งหิน จังหวัดสมุทรสงคราม มีระยะเวลาการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันกรมชลประทานได้ทำการศึกษาสำรวจออกแบบ และขออนุญาตใช้พื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการขุดลอกแก้มลิง พร้อมก่อสร้างปรับปรุงอาคารท่อรับน้ำหนึ่งแห่ง และก่อสร้างปรับปรุงท่อระบายน้ำอีกหนึ่งแห่ง หากดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการ จะช่วยเพิ่มปริมาณกักเก็บของแก้มลิง จาก หก ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น เก้า ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ ห้าพัน ไร่ ประชาชนได้รับประโยชน์กว่า สองหมื่นแปดพัน ครัวเรือน ทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาน้ำหลากในช่วงฤดูฝน บริเวณตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม และพื้นที่บางส่วนของอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีได้อีกด้วย ช่วยลดความเสียหายต่อพื้นที่ชุมชนและเขตเศรษฐกิจ รวมไปถึงการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆในอนาคต
ในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งประเทศเนี่ยให้มันมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความมีการพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับประชาชนทุกคนโดยที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนนั้นได้อยู่ดีกินดี ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของพี่น้องประชาชนกับข้าราชการทุกฝ่ายที่ได้ร่วมมือกันในการทำงาน
สำหรับโครงการประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตัน ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นโครงการที่กรมชลประทาน ได้ดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และช่วยบรรเทาปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ที่มักจะประสบปัญหาการระบายน้ำ และปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำในช่วงหน้าแล้ง โดยเฉพาะในช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนจะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย ซึ่งหากมีปริมาณน้ำมากกว่าความจุของแม่น้ำ จะส่งผลให้มีน้ำไหลเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตรและชุมชน เนื่องจากยังไม่มีอาคารควบคุมระดับน้ำ เช่น สถานีสูบน้ำ หรือประตูระบายน้ำ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างมาก ทั้งนี้โครงการประตูระบายน้ำ และสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตัน ประกอบไปด้วย ประตูระบายน้ำขนาดกว้าง หก เมตร จำนวน สอง ช่อง พร้อมสถานีสูบน้ำ ห้า ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที สอง เครื่อง มีการก่อสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วม ความยาว เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เมตร มีระยะเวลาดำเนินการ สาม ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมด จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ บรรเทาปัญหาน้ำเค็มรุกล้ำ และปัญหาอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ทั้งยังช่วยป้องกันการกัดเซาะริมตลิ่ง บริเวณพื้นที่ตำบลท่าทราย และตำบลบ้านเกาะ รวมทั้งเก็บกักน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งได้อีกด้วย ด้านพลเอกประวิตรได้กำชับให้กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ ให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในเร็ววัน ทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อีกด้วย